โรงเรียนเทศบาล 1 โพศรี สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ 24 ถนนโพศรี ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ คือ พิพิธภัณฑ์จังหวัดอุดรธานี และสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 486 คน ภายใต้การนำของ ดร.ธนดร พุทธรักษ์ นายกเทศมนตรี เทศบาลนครอุดรธานี บริหารงานโดย นายจักรพงษ์ วรรณขันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้แก่ นางภัทธิรา ชำกรม รองผู้อำนวยการงานสัมพันธ์ชุมชน นายสำราญ ราตรีหว่าง รองผู้อำนวยการงานวิชาการ งานธุรการ การเงินและพัสดุ งานอาคารสถานที่ นางสาวอภิญญา พลบูรณ์ รองผู้อำนวยการงานบุคลากร และงานกิจการนักเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 49 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานสากล โดยเน้นการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเน้นการสร้างความรู้ให้แก่นักเรียน เพื่อสืบทอดตามหลักปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า วิชชาจรณสัมปันโน ความรู้คู่คุณธรรม ควบคู่กันไปทุกกิจกรรม จึงมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน และเชิดชูด้านคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำวิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด ปราศจากขยะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งทำให้นักเรียนได้เรียนรู้การดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ที่มีคุณค่าในอนาคต ด้านหลักสูตรของโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล 1 โพศรี เปิดสอนหลักสูตร Intensive English Program IEP โดยมีเนื้อหาในการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเข้มข้น จำนวน 3 รายวิชา ได้แก่ วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ เรียนฟรีทุกระดับชั้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษมากขึ้น และสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นรูปธรรม ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนมีความรู้และทักษะในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของนักเรียน เช่น ดนตรี นาฏศิลป์ และด้านกีฬา ผลการดำเนินงานภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ การดำเนินงานที่เข้มแข็ง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลในด้านต่างๆ สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียน ทั้งในระดับกลุ่มเทศบาล ระดับภาค และระดับประเทศ ในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และงานมหกรรมทางการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ ครั้งที่ 23 ประจำปีการศึกษา 2567 ณ เทศบาลนครเชียงราย จังหวัดเชียงราย
ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนเทศบาล 1 โพสีเทศบาลนครอุดรธานี
โรงเรียนเทศบาล 1 โพศรี สังกัดสำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานี มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่หลากหลาย โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning มีการจัดมุมหนังสือ ห้องสมุด และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างพอเพียง มีระบบการรักษาความปลอดภัยที่เข้มแข็ง จัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน โรงเรียนเทศบาล 1 โพศรีได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนโรงเรียน ร่วมกันในทุกมิติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ วันพ่อ รัชกาลที่เท่าไหร่คะ อ้าวเก่งมากคือรัชกาลที่ 9 นะคะ Louder, louder. What time is it? It's 1 o'clock. Great job. One more, one more. What time is it? One more time. What time is it?
ใครรับรู้แล้วยกมือขวา แปลว่า
เมื่อผู้ปกครองให้เราเรียนมาแล้วเท่าไหร่ครับ อ๋อใช่ครับลูกส่วนหนึ่ง
Number four. Finish? Finish?
This morning, the student need to have the pretest.